ด้านข้างอิมพีเรียลสำโรงนะครับ ของขายเยอะมาก นี่ก็เป็นเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับ มีกล้วยทอดน่ากินมาก ข้าวกล่องละสิบบาทนะครับ ยังมีอยู่ตอนนี้ แต่เหมือนเราจะมาสายกันไปนิดนึง อาหารเริ่มหมดแล้วครับ มีซาลาเปาก็มีนะครับ อันนี้ผัดไทยนะครับ ก็จะมีเสื้อผ้านะครับ ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโรงพยาบาลสำโรงนะครับ โอ้ยังมีอยู่นะครับ ยังไม่หมด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีอาหารอยู่บ้าง เสื้อผ้าเยอะมากเลยนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับด้านข้าง อิมพีเรียลสำโรงนะครับ เดี๋ยว เราจะข้ามไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ท่ารถนะครับ ด้านหลังแล้วก็มี ตลาดสำโรงนะครับ เป็นตลาดสด แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าก็จะเป็นสำโรงเซ็นเตอร์ เดี๋ยวเราจะเดินไปนะครับ อากาศร้อนมากเลยครับ นี่ก็จะเป็นท่ารถนะครับ เป็นรถสองแถวนะครับ ไป วิ่งไปในซอยวัดสวนส้มนะครับ ไปถึงโรงไฟฟ้าพระนครใต้ คลาสสิกมากครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นตลาดสดนะครับ ตลาดสำโรง ก็จะมีของสดขายมากมายนะครับ ก็จะเป็นลานจอดรถนะครับ ทางด้านหน้า ด้านหลังก็จะมีของกินขายนะครับ มีขนมนะครับ ตลาดเช้าคนค่อนข้างเยอะเลยครับ นี่ก็ยังเป็นโซนตลาดสดอยู่นะครับ ไม่แน่ใจว่าเราต้องเดินไปทางไหนเดี๋ยว เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูก่อนแล้วกันครับ ก็จะมีของขายเยอะเลยนะครับ ผู้คนมากมายนะครับ ตลาดเช้า คนก็เยอะนะครับ รถเข็นก็เยอะครับ อันนี้ มอไซค์ก็มีครับ โอ้ ไกลมากเลยนะครับเนี่ย เจอมอไซค์อีกแล้วครับเจอ รถเข็นเยอะนะครับ เวลาเดินต้องระวังหน่อย ร้านนี้ขนมเยอะมากเลย มีผลไม้นะครับ ผลไม้เยอะเลย ผักสดนะครับ คนเยอะรถเข็นเยอะนะครับ เวลาเดินต้องระวังนิดนึง มะละกอ โอ้โห เยอะมากเลย กล้วย ดูทุเรียน ทุเรียนน่ากินมาก โอ้ร้านนี้ผักเยอะมากเลยครับ มีทุกชนิดเลย ดูสะอาดด้วย โทษครับ โอ้ผลไม้ร้านนี้น่ากินมาก เหมือนด้านในก็จะเป็นพวกของสดนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นพวกผลไม้เป็นอะไรพวกนี้ ผลไม้หลายร้านมากเลยนะครับ เยอะมากเลย น่าทานทั้งนั้นเลย
สวัสดีครับดูก่อนครับผม ของอร่อยจ้าดูก่อนเลยจ้า
เราก็อ้อมมาถึงด้านหน้าเป็นสำโรงเซ็นเตอร์นะครับ โอ้รถเยอะนะครับ มอไซค์ ต้องระวังนะครับเดิน เดี๋ยวเราลองเดินเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะครับ ล็อกนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ ครับบางร้านก็ยังไม่เปิดนะครับ ไม่รู้เรามาเช้าไปมั้งครับอันนี้ โซนนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าแล้วที่เราเดินผ่านมาล็อกเมื่อกี้จะเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องเสียงนะครับ ตามที่ได้ยินเสียงหรือเพลงเลย เป็นเสื้อผ้านะครับส่วนใหญ่ ก็จะเป็นซอยเสื้อผ้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่เป็นเสื้อผ้าผู้ชายนะครับ เราก็ทะลุมาด้านข้างอิมพีเรียลสำโรงกันอีกครั้งนะครับ
หนูดูแล้วไงลูก เฮ้ย ไม่ได้แล้ว
สำโรงเซ็นเตอร์ก็คืออยู่ติดกับอิมพีเรียลสำโรงครับ
ดูอีกไม่ได้แล้ว ยิ้มดิยิ้ม
ใครแวะมาใช้บริการก็ลองมาเดินเล่นกันได้นะครับ คนเยอะของเยอะดีครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตลาดข้างอิมพีเรียลสำโรงนะครับ ในยามเช้า ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง GoGo Walk นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากกันไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ